สวัสดีสวัสดีครับผมพี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาหมดสุกูสุคนครับ เขาตะแก้วเตี้ยแมงนุ่มสามทิศชาแนลมาอีกแล้วครับพี่น้อง ครับวันนี้อยู่ตรงหน้าครับ พาพี่น้องเขามาสูบปลาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย บ่ายโมงบ่ายสองแล้วพี่น้องค่ำจังน้อยครับพอดีช่วงเช้าสามทิศยากการยากงานจังน้อยแล้วครับยากทุละ มาสออกมาสูบแต่เช้าคนละก็เลยได้ออกมาช่วงบ่ายครับถึงแล้วเวียกแล้วงานครับตอนนี้ก็ออกมาผู้เดียวครับ นี่ครับตั้งเครื่องตั้งหยังเรียบร้อยแล้วครับสูบแล้วครับ ติดคมกับย่างน้ำเขาพี่น้องย่างน้ำไปหาหมองเกี้ยวเขาให้รถเกี้ยวเขานั่นแหละ ทิศลากับพึ่งมาแต่ขอนแก่นมาแต่ในเมืองครับ เดี๋ยวแกกับสีน้ำออกมาแกบอกอยู่ครับ นี่ครับ สายอยู่หน้านี่ละ อยู่เถียงหน้านี่ละครับ ร่มคักพี่น้องร่มวีวีแต่ว่ากับบ่หนาวหรอกครับบ่อากาศ ก็บ่ถือว่าร้อนก็บ่ถือว่าหนาวเนาะครับแต่ว่าร่ม ร่มดีครับอยู่นี่มันมีหุ่มใหม่หุ่มไหลเนาะครับ นี่แหละครับสูบแล้วเดี๋ยว ขันห้องบ่สูบเดี๋ยวง้อคุ้ยมันสิมาลงครับป่าสิตายเนาะครับเนาะ ก็ใส่เวลาบ่โดนหรอกครับเพราะว่าทอพญานาคอะ หกนิ้ว หกนิ้วครับหกนิ้วคือแปดนิ้วเลยล่ะ ใหญ่อยู่แป๊บเดียวเท่าไหร่ครับ น่าสิได้เก็บอยู่ครับบ่ค้ำดอก เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพุ่นละบัดมันเห็นตัวปลาพุ่นละเขาจังมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวสามทิศขออนุญาต ปิดน้ำปิดหยังไว้ก่อนครับมันเดี๋ยวมันสิหัวไหลลงสาขึ้นสาเนาะครับเนาะ พอผู้ใหญ่เฮากู้เขาเมียกับมานอน พักนอนเศร้ามีแห้งอยู่นี่ครับ นี่เอาใส่อีแตกใส่สลีมาเนาะครับ ทอพญานาคก็เป็นของทิศคมครับพี่น้องเป็นทอพญานาคทิศคมเนาะของสามทิศมัน ชำรุดครับว่าท่านได้ซ่อม มีปูมีปลาบ่พี่น้อง เดี๋ยวจังดังไฟจี้ปูจี้ปลาน้ำกันเนาะครับ ต้องเฝ้าสูบคือสามทิศว่านั่นแหละครับขันบ่สูบเดี๋ยว หัวคุ้ยสิมาลงเนาะครับเนาะ หัวก็ให้มันลงกินในห่วยก็ได้ดอกครับมันมีทาลงอยู่ นี่ครับหญ้ากระหกจังหน่อย ปลาใหญ่กับบ่หลายดอกพี่น้องตามที่คิดว่า สิมีแน่ปลาน้อยนั่นละปลาขาวปลาข้อน้อยปลาเค็งน้อยไปสั่นละครับ มาถึงมากวนนี่ปู ตามทิศมาเบิ่งไว้เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ ออกมาเมื่อนี้ห้อยคนกวนแล้ว หน้าแรงหน้าอย่างนี้อีปูกับพ่อสิเป็นราคาอยู่ครับ ตัวละบาทตัวละสองบาทไปเนาะครับเนาะ ก็ได้หาได้สิบตื้มกันอยู่ เขาอยู่หน้าพี่สาวกับพึ่งเกี้ยวไปครับ พุละวันพุธวันพฤหัสพุละจังเจียวขึ้นเล่าขึ้น ยุ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับห้อยข้าเจ้าคนนี้ปู่พี่น้อง บ่ท่านข้าเจ้าจักเทียแต่ละปี น้ำหุมน้ำโพน้ำสินบ่คายลึกดอกครับ ตอนนี้ดินมันกะค่อนข้างสิซุ่มโยนบ่ท่านได้ลงลึกเนาะครับ เพิ่นห้อยเพิ่นมาขัวห้อยครับ ไปรออาทิตย์ลาออกมาเป็นหมู่กันครับตอนนี้สามทิศก็อยู่ผู้เดียวอะผู้ใหญ่บ้านเราก็นอนพักผ่อนอยู่เนาะครับ บกลงแน่แล้วครับพี่น้อง อีกบ่หลายดอกอีกบ่หลายบ่พอชั่วโมงหรอกครับ พอจะสูบแล้วกำลังสูบนี่ก้นออกมาหลายดังไฟเราพี่น้องว่ากี่ป่ากิดลามาแล้วครับ
สวัสดีครับ
มาแต่ใส่บัว
เอ้ยได้ยินเสียงดังเสียงแจ๊กมาตามเสียง
มาแต่ใส่เบอร์เศร้าไปใส่มา
เข้าเพิ่นไปโรงพยาบาลมาครับ
โอ้มันไปขอนแก่นมาสวัสดีแม่ล่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับลูกไส้ลูกไส้ครับลูกไส้
เป็นดี
ขี้ดื้อไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวป่ามาจี้พี่น้อง สักครู่สักครู่ ใกล้บกแล้วครับ ใกล้บกแล้วพี่น้อง บ่โดนบ่โดนน้ำขึ้นใสเถอะบัวมีป่าบ่บุพี่น้องเอ้ย ครับบรรยากาศที่ดีพี่น้องร่มวีวีครับ ลูกไส้ทิศลายอยากเล่นตม อีกสักครู่พี่น้องสักครู่ครึ่งชั่วโมง น้ำเหมือนเครื่องนี่บกลงแล้วครับมีอย่างมาเนาะพี่น้องมิด น้ำใส ร้อนอยู่ครับ เดี๋ยวสิได้เลือหาหมดแล้วครับนี่ แต่หยาแต่หยางเนาะ นี่ครับน้ำกับขังอยู่นี่ เดี๋ยว เอาขออนุญาตหาปูหาปลาก่อนครับพี่น้อง เพื่อมันมีมันหมุนอยู่น้ำมูนี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังไปเบื้องผลงานกันครับ นะครับน้ำก็เหลืออยู่ซ้ำนั่นแหละที่ลาคุ้มเครื่องอยู่ทั้งฝุ่นคือครับ ปลากดปลากระแยงหน่อยพี่น้องนี่หัวจุลูจิรีอยู่ ครับติดบ่คายเด็ดท้ายบรรยากาศเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมีคนเก็บครับ อย่างมันคำเนาะ ปลาซิวครับ ปลาบ่หลายดอกครับ เก็บกันอยู่สองสามคน หญ้ามันหลายมันหกครับน้ำใส ทิศลาก็เอาเครื่องเก็บ เครื่องไม้เครื่องมือแล้วครับนี่ครับ ปลากระแยงหน่อยปลาขาว นี่ครับปลากดหน่อยครับ
คนน้อยก็ได้ได้ครับ
มึงดูปลากระแยงสิครับเป็นหนวดเป็นหนวดอยู่แมนเมื่อเลยครับนี่เก็ดแห้งกับบ่ได้ครับ เอาเอาเอาสามทิศเก็บปลาก่อนครับจังไปสรุปผลงานกันเทียเดียวเนาะครับ เบื้องตัวปลาจี้ดูพี่น้องเอ้ย <laughs> จะได้ตัวสัตว์ปลาควาตัวพ่อเผาพ่อยังก็มีหรอกครับแต่ว่ามันอยู่หุ่นในถุงมันครับอยู่ ถุงเขียวถุงยังคนเนาะ น้ำมันลวงครับน้ำมันท่วมแห้งมัน สามันตื่นเขินขึ้นมาครับปลามันบ่ใครอยากอยู่ใครอยากอาศัย ต้องเอารถมาจกลงอีกครับ ปลาใหญ่กับลงนี้หมดมีแต่ปลาหน่อยปลาหยังสิละครับเพราะว่า น้ำมันบ่กลุ่มปีนะครับ ยกทีละ เอาเดี๋ยวสามทิศเก็บอุปกรณ์ซอยทิศลาก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับบ่มีหยังดอก สามทิศค่าแต่ อยู่ไอ้ในตุ่มอยู่ครับ พอดี ปลาเขาเก่าเขาบ้านแล้วพี่น้องปลามันมีแต่ปลาน้อยไหมครับพอยานมันเน่าเลย เอาไปให้ซุ่มผู้ยาผู้หญิงเขาเจ้าคั่วไปทาครับ ได้ผู้ละหมกละป่นละแกงนี่แหละครับ ปลาบ่มีน้ำมันลวงน้ำมัน ท่วมน้ำมันบ้องน้ำท่วมเนาะครับมันไปน้ำน้ำหมด ไปครับเข้าบ้านมานี่ กันไปท่านก็สิไปสรุปผลงานอยู่บ้านให้พี่น้อง เบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ได้ว่าเป็ดต้มเป็นแกงดอกพี่น้อง ได้เป็นป่นซะเป็นป่นเป็นหมกสามที่ก็เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เศษเหลือบ้างสามที่เก็บอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวไปเรียกเอาครับ พอได้หมก พอได้เอาไป บน โอ้ยข้าเจ้าเรียกไปหลายแล้วครับมึงดูมึงดูปลากระแย่งหน่อยไหมพี่น้องมึงดู
ไปเลย
นี่นี่ปลาโตครับปลาคอปลาหยัง
เอาไปแย่งหน่อยลุง
อันนี้ ปลาเทียมปลาขาวครับปลาเขา หลายอยู่ครับพุ่นปลาขาวน้อยปลาหมกครับปลาหมกพี่น้องปลาหมก อันนี้ปลาตูปลาตูปลาคอปลาหยังพอได้ปันกันไปป้นพี่น้อง พอดีสามทิศไป เอาของไปลงอยู่ครับก็เลยบ่ได้ มาเห็นตอนเพิ่นเลือกเนาะครับนี่ปลาเค็งครับ ปลาเค็งปลาหยัง
เอาไปเก่งกัน
ปลาหมกปลาหยังอะไรพี่น้อง
เอาไปดิ ต้องใส่ไปเก่ง
ก็ได้ปันกันไปกินเนาะครับ แต่บ่ได้ทายเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งปันใด เอาสามทิศเอารถไปเก็บให้เพิ่นก่อนครับเนี่ยพี่น้องบทสรุปของสูบปลาหน้าทงเฮาเนาะครับเนาะทีนี้ น้ำมันท่วมมันลวงหลายมันก็เลยบ่มีปูมีปลาครับ อยู่ดีไม่แห้ง มีเงินมีข้ามก็สิโจกลงอีกอยู่หรอกครับให้น้ำมันเลิกคนนี้ปลามันสิได้แก่นได้ อยู่เนาะครับเนาะ ใส่กบจ้อยมาสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาเอาคลิปสูบปูสูบปลา สามทิศก็เสียวไว้ซ้ำนี่แหละครับ ขอตัวเอารถเอาล่าไปเก็บก่อนครับไปเจียใกล้เจียกาก่อนพี่น้องก็ท่านได้เจียใกล้เจียกาอยู่ครับ คลิปหน้าเขาจังว่ากันไหมเนาะครับ ครับใต้นี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเขาหมดสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิศสิพาพี่พาน้องไปยังไงจะค่อยชมค่อยติดตามครับ ภาพเสียงเนี่ยหากิริยาท่าทางอะไรบ่เหมาะบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ